สวัสดีค่ะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราชดิฉันนางสริตาเสนาผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะขออนุญาตนำเรียนกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันนี้ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเป็นวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าหรือว่าอีกวันหนึ่งคือวันวชิราวุธค่ะซึ่งเป็นวันที่สำคัญของชาติไทยเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณจังหวัดเลยกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบนะคะขององค์พระพุทธศรีมิ่งมหาชัยและมีการทาสีฐานองค์พระพุทธรูปพุทธศรีหิงมิ่งมหาชัยค่ะที่จัดกิจกรรมวันนี้คือมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งจังหวัดได้เชิญชวนทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจนะคะหรือว่าประชาชนทั่วไปกำลังพลจิตอาสาทุกนายค่ะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรู้กันทั่วพระภาราเป็นทายาทจากราชบิดา องค์รอห้ารมฟ้าไทยพระปรีชาพระสามารถเป็นจอมปราชญ์ผู้เกรียงไกร เป็นองค์เอก อเนกในเสวตฉัตร กษัตรา ดำเนินพระกรณียกิจ พระองค์ทรงคิดแก้ปัญหา ทรงสรรทัดการพัฒนากองลูกเสือป่าลูกเสือไทย สหกรณ์การไฟฟ้ามีความก้าวหน้ากว่าที่ผ่านไป คลังออมสิน ออมสินไว้ ให้คนไทยใช้นามสกุล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อให้เด็กไทยมีวุฒิคุณเพื่อเยาวชนเพื่อคนวัยรุ่นจะได้มีทุนสำหรับเดินทางใครรักสถานรักการศึกษา ก็จะก้าวหน้าได้เป็นขุนนางความโง่ความเขลาก็จะเบาบางพระทรงหาทางช่วยเด็กไทยพวกชาวฝรั่งทั้งชาวอังกฤษ เขาพูดฟุตฟิต พูดฟอไฟ ในปัจจุบันต้องทันสมัยทรงให้เด็กไทย ได้เล่าเรียนทรงแก้ปัญหาพวกยาเสพติดเพราะมันมีพิษทำให้จิตเพี้ยนซ่อนเร้นเล่นรักจนพักการเรียนใครไม่ภาคเพียรชีวีมีภัย พระองค์ให้เลิกเล่นหวยกอขอพนันขันต่อแล้วก็เพลอไพล ให้รัดเข็มขัดและจำกัดใช้เงินตราหาไว้ จะได้มีกิน องค์พระมหาธีรราชทรงเป็นจอมปราชญ์ศิลปินเป็นจอมกวีมีศาสตร์มีศิลป์การแสดงท้องถิ่นประเพณีไทยพระบารมีรัชกาลที่หกเหมือนเพชรเหมือนหยกที่เจียระไนไม่แหลกไม่ร้าวยังพราวสวัยยังสดใสอยู่คู่บ้านคู่เมืองชั่วนิจนิรันดร์ชั่วกันละปายังทรงคุณค่ามาอย่างต่อเนื่องวัฒนธรรมนำความรุ่งเรืองอย่างประเทืองทั่วถิ่นเมืองไทย
ที่มาด้วยในวันนี้ก็คือด้วยความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวสูงสุดของพวกเราทุกคนนะคะ ส่วนในการทำความดีทุกๆที่ที่หากเรามีโอกาสเราก็จะไปนะคะ เราจะไปช่วยทุกๆที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นข้าราชการนะซึ่งมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะร่วมกิจกรรมในการทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดที่เรามีเราก็จะไปร่วม เราก็จะระดม กำลังของเราที่อยู่ในหน่วยงานและก็ บุตรหลานข้าราชการของหน่วยงานไปร่วมทุกภาคส่วนครับ
ก็ มีความประทับใจที่ได้เห็น ส่วนราชการมา ร่วม ร่วมกันทำความดี ครับขอบคุณครับผม
จากบ้านเลขที่สี่ทับสองหมู่ที่หกตำบลท่า มาวันนี้หมวกก็ไม่มีผ้าพันคอก็ไม่มีแต่ว่ามีเสื้อสีเหลืองก็ใส่มาด้วยใจค่ะ